สาวเล่นม่วน บ่อยากหยุดอยากเซาเลยบาดนี้ โอ้ มาเติมน้ำมันซะก่อนแหน่ เติมน้ำหน่อยสิคะ โอ้ย บ่อยากเซาอยากหยุดเลยหลาน เล่นม่วนหลาย โพดแล้ว ถนัดพอปานหยัง หนทางบ่มีรถมีลา เขาเจ้าย้ายบ้านแปลนดีคัก
อ่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
ต่อไปคันเขาเจ้าให้เช่า อยู่หลังนี่ใกล้ดี บ่ต้องขนของไกล มีต้นชงโคพร้อม ชงโค ว้าว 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 โอ้ย คักขนาดเลย สุดยอดแล้วหลานสาว เพิ่นออกเจ็ตสกีใหม่ กำลังมัน อีพ่อไปออกให้มื้อนี้ ขอบคุณแดดดี้ ขอบคุณแดดดี้ล่ะบ่ ขอบคุณอีพ่อคักๆ ล่ะบ่
เก่งกว่าอีพ่อ
เออ โอ้ย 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 อย่าไปไวหลายลูก มันสิล้ม เอา ยายคือถ่ายมืดแท้ กลับมา กลับมา มันบ่เห็น กลับมา กลับมา โอ้ย โอ้ย ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ได้แล้ว
เหนื่อยไหมคะ
สนุกมากค่ะ
โอ้ สนุกมาก
นี่ เบิ่งเด้อ ถ้ายืนขาเดียว มันเป็นจั่งซี้ แต่ว่าถ้ายืนสองขาเป็นแบบเนี้ย ยายเบิ่งเด้อความแตกต่างจากขานี้กับขานี้ เบิ่งเด้อขานี้ บ่ค่อยได้
มันบ่ถนัด
เออ
มันถนัดซ้าย
ต่อมาขานี้
มันถนัดขวาโอ้
นี่ๆ
มันถนัดซ้าย มันบ่ได้ถนัดขวา เออ
ได้เลย
เออ เจ้าถนัดซ้าย ไปเล่นผู้เดียวนั่นล่ะ หลานสาวกำลังมันพี่น้อง โอ้
ต่อมาก็เลี้ยวกลับมานี่
โอ้โห โห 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 มันสิล้มเด้อลูก หม่องสูงหม่องต่ำ หม่องสูงหม่องต่ำก็ลงได้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ยายเสียวนำ โอ้ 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 อย่าโดดคักหลาย ยายเฮ็ดบ่เป็นดอก ยายย้านหัวแตก โอ้ บ่พอพักแล้วบ่ลูก เล่นอยู่ถนนหน้าบ้านพี่น้อง พอดีบ้านเฮาก็สงบเนาะ บ่มีรถ ถนัดเล่น โอ้ย เสียว ยายเห็นแล้วยายเสียว
หยุดก่อนแป๊บนึง
สต็อป โอ้
แบบลงนี่บ่ค่อยยาก ไปเบิ่ง
โอ้ย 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 อุ้ย ยายย้าน ระวังนะลูก